สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่ง Coin นะครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและที่สำคัญมีการทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับเป็นพระคุณอย่างสูง ครับผมสำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนะครับที่ได้รับความนิยมตลอดกาลและที่สำคัญราคาไม่เคยลงเลยนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับปี 2517 มีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเข้ามาสอบถามว่าครูโด่งแล้วเหรียญที่ผ่านการใช้ลักษณะไหนที่มีราคาเกือบถึง100บาทแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี้ยในกลุ่มของนักสะสมเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ครูโด่งก็จะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่ง Coin ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องครับผมสำหรับเหรียญ1บาทครุฑปี 2517 นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในของเหรียญเองนะครับแต่ว่าวันนี้ครูโด่งจะไม่พูดถึงสำหรับเหรียญ1บาทครุฑเนี่ยนะครับความโตของเหรียญเนี่ยจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 7 กรัมสำหรับจำนวนการผลิตนะครับจะสูงถึง 248,978,000 เหรียญถือว่าผลิตเยอะมากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้แต่ถึงจะผลิตเยอะยังไงก็ยังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับแล้วเป็นเหรียญเดียวที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มของนักสะสมนะครับที่ราคาไม่ลงเลยแล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะครับสำหรับเหรียญครุฑนะครับที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดไม่ใช่2ชนิดสิ2ลักษณะนะครับก็คือเป็นเหรียญผ่านการใช้วันนี้ครูโด่งจะมาบอกว่านะครับว่าเหรียญเนี่ยอย่างก็เหรียญนี้ซึ่งด้านพระพักตร์นะครับจะเห็นว่าฉลองพระเนตรเนี่ยจะสึกมากเลยเหรียญนี้ก็จะสึกมากสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฉลองพระเนตรหรือว่าแว่นตาเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่สำหรับ2เหรียญนี้ทำให้ราคาของ2เหรียญนี้ต่างกันนะครับเหรียญนี้ถ้าในกลุ่มของนักสะสมนะครับก็จะอยู่ที่30 บาทถึง40 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญองค์ครุฑ ด้านหน้าก็จะมีการสึกนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเหรียญที่มีฉลองพระเนตร คมชัดแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่50 บาทถึง100 บาทเลยก็มี ฉลองพระเนตรนะครับแต่เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสอบถามว่าครูโด่งทำไม ด้านถ้าเป็นเหรียญปี 2515 เหรียญ5 บาทนะครับ9เหลี่ยมทำไมเวลาสึกไปสึกที่ครุฑ แต่ว่าเหรียญ1 บาทนี่เวลาสึกจะมาสึกที่รูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพราะว่าบริเวณตรงกลางของเหรียญ1 บาทเนี่ยจะนูนออกมาเกินขอบนะครับ เดี๋ยวจะพยายามขยับให้เพื่อนๆเห็นจะนูนออกมาเกินขอบเวลาเราคว่ำหน้าลงอย่างเงี้ยหรือมีการใช้จะเกิดการสึกนะครับสึกก็เลยทำให้ฉลองพระเนตรหรือว่าด้านที่เป็นด้านหัวนี่สึกกว่า ผิดแผก จากด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังองค์ครุฑ ตรงองค์ครุฑนี่ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตดูให้ดีนะครับ บริเวณหน้าครุฑนี่จะยุบลงไปนะครับเพราะว่าเกิดจากการตีตานะครับไม่ใช่เกิดจากการกระทำ ของ นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นี่คือเกิดจากการที่ การออกแบบแล้วก็ผลิตมา ด้านองค์ครุฑ จะยุบลงไปนะครับจึงทำให้หน้าขององค์ครุฑนี่พระพักตร์ขององค์ครุฑนี่ยังอยู่ครบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้านพระพักตร์ของในหลวง ของเรานี่ก็จะสึกนะครับจึงแตกต่างจากเหรียญ5 บาท 9 เหรียญนะครับเดี๋ยววันหน้าจะทำคลิปมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าทำไมเหรียญ5 บาท 9 เหรียญถึงสึกที่องค์ครุฑแล้วเหรียญ1 บาทถึงสึกที่พ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ สำหรับเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับยังออกน้ำทองอยู่เลยนี่เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่230 บาท250 บาทนะครับปัจจุบันแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานราคาก็จะขึ้น จากเมื่อก่อน30 บาท35 บาทนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ ตอนนี้ในกลุ่มของนักสะสมก็ขึ้นมาอยู่ที่50 บาทละ แต่ว่าถ้าเป็น ตาม ตลาดนัดหรือว่าแผงผ้านี่เหรียญนี้ก็อยู่ที่80 บาทถึง100 บาทนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่วCoin ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง สำหรับวันนี้สวัสดี ขอบคุณครับ